ฮัลโหลสวัสดีครับ กำลังกลับ อุ่นไอรักเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เออนั่งขับรถไปด้วยคุยทำธรรมะไปด้วยตอนนี้ถึงเทพสถิตแล้ว นะฮะ ก็ พวกมึงคนทุกวันนี้มันเมาธรรมมันบ้าธรรมะ พุทธเจ้าก็สรุปไว้อยู่แล้วว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแต่พวกมึงอะยึดมั่นถือมั่น ยึดเมื่อมั่นถือมั่นในธรรมทั้งหลายทั้งปวง <laughs> ยึดมั่นไปหมดพวกมึงอะ เอาเรื่องกามราคะปฏิฆะยังโกรธอยู่เลยยังไม่โอ้ยพวกมึงเนี่ยมึงมึงบ้ากันแล้วมึงไปคนละเรื่องอะ เออ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแต่พวกมึงอะยึดมั่นถือมั่นทั้งๆที่ธรรมก็ไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวง เออขันธ์ห้าอายตนะหกไม่เที่ยง แล้วก็พวกมึงก็สอนในการยึดมั่นถือมั่น เอาไปปรุงแต่งต่อซ้อนกันไป สารพัดสารเพ โถ่เอ้ย ไอ้แม่งก็หลงกันอยู่นั่นแหละ อีกพวกหนึ่งก็ยึดมั่นถือมั่นในการปฏิบัติ ข้อวัดปฏิบัติ ยึดมั่นถือมั่นในศีลพจน์ เออ แต่ก็รู้นะธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเออ ยึดมั่นในศีลพจน์ยึดมั่นในข้อวัดปฏิบัติยึดมั่น ในอานาปานสติยึดมั่นในพุทโธนะโมสังโฆ <laughs> ยึดมั่นในสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเนี่ยพวกมึงอะถึงไม่พ้นจากความหลงสักที นึกออกไหม มันไม่พ้นหรอก เพราะมันไม่เข้าใจมันไม่เห็นแจ้งในธรรมะธรรมชาติที่มันไม่เที่ยง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เออ สมมุติต่างๆนานาโอ้ยหลงความรู้ตัวเอง แค่รู้ เอออะไรนะแค่รู้อะไรนะ
ก็นึกว่าตัวเองบรรลุธรรม
ไม่ใช่แค่รู้ก็พ้นทุกข์ส้นตีนมึงไม่มีวันพ้นทุกข์หรอกกูจะบอก ไม่มีทาง พุทธเจ้าบอกสุขกับทุกข์เป็นของไม่เที่ยง เออพวกมึงอ่ะ เก่งกว่าพุทธเจ้า อืม ขนาดพุทธเจ้ายังมีทุกข์อยู่เลยท่านจะ อ่าตอนท่านป่วยท่านก็ทุกข์ทุกข์ทางกายนะเว้ย แต่ทางใจท่านไม่ทุกข์ เพราะท่านไม่ยึดมั่นถือมั่นไง นะฮะ นั่นแหละธรรมทั้งหลายอ่ะ ที่พระองค์บทสรุปของพระองค์อ่ะพวกมึงอ่ะประมาทในธรรมตถาคต เออพวกมึงไม่เห็นตถาคตหรอก เออ ว่าตัวตนมึงอะธาตุรู้ธาตุเที่ยธาตุบริสุทธิ์จิตอิสระจิตส้นตีนมึงเนี่ย ธาตุรู้ธาตุเที่ยอะไรพวกมึงอะไม่มีหรอก เออพุทธเจ้าไม่เคยสอน อืม เพราะมึงมีอยู่ไง เออ พุทธเจ้าพูดเรื่องความไม่เที่ยงอนิจจังอนัตตา แล้วก็สรุปรวมลงที่ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น พวกมึงอ่ะโอ้ยมีธาตุรู้มี นิพพานธาตุ เพราะรู้ จึงพ้นทุกข์มันรู้มันไม่กูไม่เห็นมันพ้นเลยแต่ละตัวน่ะ เออเลยหลงรู้กันอยู่นั่นน่ะ
หลอก
เออ หลงรู้เข้าใจว่าตัวเองบรรลุนั่นน่ะ พอได้ฟังธรรมะได้รู้ นู่นนี่นั่นต้องกลับมารู้ตัวว่ะ เออเราต้องฝึกความรู้ตัวนะ เออมึงตายแล้วนะกูว่า
กลายเป็นความรู้
อืมก็เลยฝึกความรู้ตัวนะต้องกลับมารู้ตัวนะ กูก็แปลกใจเอ๊ะแล้วพวกมึงใช้ชีวิตมาขนาดนี้พวกมึงไม่รู้ตัวหรือวะเนี่ย ตักข้าวใส่ปากพวกมึงไม่มีสติหรือไงวะ ของอร่อยไม่อร่อย พอใจไม่พอใจพวกมึงไม่รู้เลยเหรอเนี่ย ฮะ พวกมึงให้คนโง่มาสอนจูงจมูกพวกมึงเนี่ย แบกของหนักอยู่ได้พวกมึงยึดมั่นถือมั่น เออ ไม่เคยปล่อยเคยวางอ่ะพวกมึงอ่ะ อืม <laughs> ยึดมั่นถือหาที่เกาะไปเรื่อยพวกมึงอ่ะออกจากกูก็ไปหาที่เกาะตรงนู้นตรงนี้ ให้เขาการันตรงตรงการันตีตรงนี้ไม่งั้นไม่ได้พวกมึงอ่ะ ไม่สามารถยืนด้วยตัวเองได้หรอกเพราะอะไร เพราะพวกมึงมันมีตัวตนอยู่ เออ มันยังหาลาภสักการะหาที่เกาะที่ยึดไปเรื่อยเปื่อย ออกจากกูไม่ไม่ได้ยึดกูแล้วเป็นไง
ต้องหาที่ยึด
อืมหาที่ยึดใหม่อืม
จิ้งจกตุ๊กแก
นี่ไง ธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นพวกมึงน่ะมันอุปทาน ยึดมั่นถือมั่นไปหมด หลงไปหมด เออ คิดว่ารู้แต่ไม่รู้จริงๆไม่รู้อะรู้ตัวนี้ไม่ใช่แค่รู้ของมึงนะรู้ที่กูพูดเขาเรียกว่าปัญญา ไอ้รู้แบบแค่รู้แบบของพวกมึงนะโอ้ มันไม่แค่รู้หรอกกูจะบอก เวลามัน กระทบจิตใจมึงอะ ที่มึงบอกว่า แค่รู้ก็พ้นทุกข์อืมถุย เออ มันยังไม่กระทบ ของมันไม่เที่ยงอ่ะ อย่าให้มันมากระทบแล้วกัน เออ ต้องเจอเหมือนกูเนี่ย ผ่านประประสบการณ์มาทุกอย่าง ผ่านวงจรชีวิต ผ่านสัจธรรมการบีบคั้นทางโลก และทางธรรมทุกอย่างสารพัด อืม นะมันต้องดับอุปทานเว้ย มันไม่มีอะไรพ้นทุกข์หรอกอย่างที่มึงพูดหรอก โธ่ ไอ้พวกขี้คุยทั้งหลายน่ะพ้นทุกข์ เออถ้าเอาถึงธรรมจะไม่มีทุกข์ มามาหากูเนี่ยเดี๋ยวกูจะทำให้มึงทุกข์ แต่โธ่เอ้ย พวกมึงเนี่ยมัน มันไม่เห็นความจริงเลย มันเออ ของมันไม่เที่ยงมันไม่เห็นความจริง มันยังพ้นออกจากอาสวะ กิเลสไม่ได้พ้นออกจากอวิชชาทำลายอวิชชาตัณหาอุปทานไม่ได้มันก็เลยมีมึงรู้ มึงพ้นทุกข์มันไม่พ้นหรอก โอ้ ตราบใดที่มึงมีขันธ์ห้าอยู่นะกูจะบอกนะ อืม พุทธเจ้าท่านดับอุปทานขันธ์ความยึดมั่นถือมั่นท่านหมดหลงตรงนั้น ส่วนขันธ์ที่เหลือก็ใช้ชีวิตไป เออท่านจบท่านจบภพชาติตรงนั้นนะ เออ จบภพชาติตรงอุปทานอ่ะอวิชชาตัณหาอุปทานตัวมโนกรรมมโนวิญญาณหรือสัตตนังนั่นแหละหรือในช่างนั่นแหละ ผู้ยึดติดนั่นแหละ อืม แค่นั้นแหละ พวกมึงไงโอ้ยจะละกามจะเป็นผู้วิเศษ เออจะไม่มีลูกไม่มีผัว แม่งต้องเจอกูสักหน่อยพวกนี้ สาวๆอ่ะ เออ ไอ้นักธรรมสาวๆนะมาเจออาจารย์วิทย์ ยังไม่แก่ถ้าแปดสิบกูไม่เอานะเว้ย แม่งตายด้านแล้วพวกเนี้ย อืม ทำเป็นละไม่โกรธ ละราคะแล้วเป็นผู้ดีพวกมึงอ่ะ โถ่เอ้ยดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำถ้าไม่มีภาษาอะไรอ่ะ มันก็ไม่เกิดอารมณ์พอใจไม่พอใจหรอกนอกจากมึงจะปรุงออกมาจากสัญญาในจิตมึงอ่ะ นะฮะ อืมไม่ต้องรอกระทบข้างนอกหรอกข้างในมึงอ่ะอาสวะมึงอ่ะมันปรุงออกมาเอง เออมึงดับตัณหาอุปทานตรงนั้นไม่ได้ <laughs> จิตมโนวิญญาณ เออถ้ามันพ้นแล้วจริงๆเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก มึงหลงนั่นแหละข้างนอกก็ทำอะไรมึงไม่ได้หรอก เออทุกทุกมันทุกที่ขันหมดแหละ เออมีทุกอ่ะมันยังมี เราไม่พ้นทุกพ้นทุกได้เพราะรู้รอมึงไม่กินข้าวสักสองวันดิ อ่าแล้วปวดขี้ไม่ต้องไปขับถ่ายอ่ะเดี๋ยวมึงจะรู้ว่าทุกมีจริง <laughs> เออ นั่นแหละ ทุกสัจจะเลย นะ อืม พวกมึงเนี่ยเออเลยมีคุณวิเศษเยอะ วิเศษกว่าเขาเก่งกว่าเขาเก่งกว่าชาวบ้านเขา อืม นะฮะไม่ได้ทำตัวอะไรเนี่ยเอาแต่บุญนรกสวรรค์ไปอ้างเขาเอาแต่ความรู้ไอ้
เป็ดขี้ไก่
เออความจำน่ะไปสอนเขากูบอกอะพวกมึงไม่สามารถช่วยคนที่หลุดพ้นได้จริงหรอก ต้องเจอกูเนี่ย กูทำให้คนน่ะ พ้นจาก ความยึดมั่นถือมั่นมาเยอะแล้ว นะฮะ พวกมึงทำอะไรไม่ได้คอยเกาะ เกาะบุญ เออเอาความจำไปพูดแล้วก็หว่านล้อมเขาเพื่อให้ให้เขาทำบุญกับพวกมึง ไอ้ชาติหมา สร้างนู้นสร้างนี้ที่มันไร้สาระ เออเพราะเอาบุญไปล่อเขา กล้าทำเหมือนกูไหมอ่ะ โธ่เอาความจริงอ่ะถ้ามึงเห็นความจริงอ่ะมึงไม่ต้องมาสร้างภาพหรอก อืม ตอนวันนี้เดี๋ยวมีลูกศิษย์มาปลดล็อกสองคนแล้วก็ลูกศิษย์เก่ามาด้วยใช่ไหมเธอ คนที่เขายังไม่ประมาทในธรรม นะ พวกมึงนะตรงนั้นสอนดีกว่าอาจารย์วิทย์เออมึงก็ไปสิ เออสอนดีมึงอะมึงหาตามหาความพอใจพวกมึงอะแล้วก็เวลา แล้วอีกพวกนึงอะเวลาทุกข์เอาทุกข์มาหากูต้องมาปรึกษาต้องมาถามนู่นถามนี่ตอนมึงมีความสุข พวกมึงอะไม่ไม่หาหรอก เออเอาพลังงานลบเอาบ้าบออะไรมาให้กู กูไม่สนใจกูไม่คุยเรื่องพวกนี้ โธ่ พอมีทุกข์ เออนึกถึงคนนู้นคนนี้ อยากเอาทุกข์มาฝากเขามานั่งเล่าเรื่องบ้าบออะไร เออ เวลามีความสุข ไม่มีแล้วพวกมึงอะจังไร อืม อืม กูไม่มีคุณวิเศษให้ใครไว้กูบอก กูชี้แต่พวกมึงหลงอะไรอวิชชาตัณหาอุปทาน ถ้ามึงเข้าใจสิ่งนี้มันก็ดำเนินชีวิตไปกับโลกเถอะ เออตามเหตุตามปัจจัยแหละ ตามวิบากกรรมของเราที่เหลือ นะฮะ ดับอุปทานขันธ์น่ะ เมื่อดับอุปทานขันธ์ได้ข้างนอกมันก็ไม่ยึดแล้ว นะฮะ อืมมันก็แค่อาศัย เกื้อหนุนกันไป ไม่ใช่พอทุกข์พออะไรเอาทุกข์มาให้คนอื่นพวกมึงอะ เวลามีความสุขกับพวกมึงไม่เคยนึกหาหรอกเหมือนเวลามันตกอับมันก็หาพ่อแม่ เวลาไปทำงานอยู่มีความสุขความสบายไม่เคยนึกถึงพ่อแม่นึกถึงบ้าน แต่เวลามันมีความทุกข์โอ้ยนึกถึงพ่อแม่ นะฮะ เวลาอยู่กับลูกกับเมียกับผัวเนี่ย โอ้ยมีความสุขไม่เคยนึกถึงพ่อแม่เวลามันเลิกกันอ่ะ มันนึกถึงพ่อแม่ พวกนี้มีอยู่แค่นี้แหละบนโลกใบนี้ เนี่ยขนโค นะฮะ พวกมึงไม่กล้าเสียสละอะไรที่มันเป็นจริงๆจังๆ ให้แก่โลกให้แก่คนอื่น กูเนี่ยทำมาเยอะแล้ว ตั้งแต่ทางโลกเลย แม้แต่ทางธรรม กูเสียสละจนจนกูเบียดเบียนตัวเอง กูจนต้องตั้งกติกาขึ้นมา ทุกคนต้องเสียสละ ทุกคนต้องมั่นคง เออ ใครคิดว่ามีที่อื่นสอนที่ก็ไป กูไม่สนใจ กูสอนให้จบไม่ได้สอนให้จำ พวกมึงตามหาความพอใจอ่ะ เนี่ยแบบคุณจิ๊บ พูดเลย คนพวกนี้มันตามหาที่พอใจที่มันสบายใจพอมันเข้าใจมันก็ดีใจแต่เวลากระทบก็มีมันเหมือนเดิม เพราะมันคนละเรื่อง เมื่อมึงตามหาความพอใจได้ความไม่พอใจก็ต้องปรากฏอยู่กับมึงมันไม่หายไปไหนเป็นธรรมคู่เว้ยสุขกับทุกข์เป็นของคู่กันเว้ย ถ้าชีวิตคนนี้มันมีแต่ทุกข์อ่ะ มนุษย์น่ะมันก็คงไม่อยู่มันก็คงฆ่าตัวตายหมดแล้วเหมือนพวกที่ฆ่าตัวตายเพราะเพราะมันอ่ะ มันคิดว่าชีวิตมีแต่ทุกข์มันก็เลยไม่อยู่ แต่ถ้าคนที่เขา เขาไม่ได้คิดด้านเดียวอย่างนั้นอ่ะ เออมันมีทั้งสุขทั้งที่ทั้งทุกข์เขาก็จะผ่านวิกฤตผ่านชีวิตไปได้ เขาก็จะให้โอกาสกับตัวเองกับช่วงชีวิตของเขา ชีวิตมันไม่ได้มีมันไม่ได้ ฟ้า มันไม่ได้มีแต่ฝนตลอดนะมันมีฟ้าหลังฝนนะฮะ เมื่อมีพายุมันก็ต้องมีสงบ มันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา นะฮะพุทธเจ้าบอกไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เออต้องเธอต้องเห็นเข้าไปถึงแก่นแท้ภายในของเธอ เราหลงอะไรอยู่ นะฮะ อืม ทุกสิ่งทุกอย่าง เออเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปดู บ้าน วิมุตติก่อน เพราะว่าเขาวางท่อใช่ไหมวันนี้ แล้วก็จะ เข้าอู่อู่ได้รับ มันไม่ไกลกัน นะฮะผมก็
วางท่อระบายน้ำ
เออมัน นี่แหละฮะธรรมที่เป็นแก่นมันยาก เพราะว่าคนทั้งหลายมันก็ตามหาความพอใจความสุข ความสุขในธรรมะ นะฮะมันหนีจากทุกข์ แต่มันไม่เข้าใจว่าสุขกับทุกข์เป็นของคู่กัน เมื่อมีสุขก็ต้องมีทุกข์เมื่อมีทุกข์ก็ต้องมีสุขเป็นธรรมดา ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสัจธรรมหรือเปลี่ยนแปลงธรรมชาติตรงนี้ ให้มันเป็นอย่างที่ใจเราต้องการได้ นะฮะ ทุกคนน่ะ มีกรรม เป็นเผ่าพันธุ์การมาเกิดแต่ละครั้งของมนุษย์หรือสัตว์ นะฮะ ไม่มีใครราบรื่นหรอก คนที่เขาได้เกิดมาได้ชีวิตที่ดีพ่อแม่เขา เขาก็อาจจะสร้างกรรมดีมา ก็จริงแต่เราอ่ะเราจะคอยแต่สร้างกรรมดีสะสมไปอย่างนี้เหรอ คุณจะเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ไม่จบสิ้นเหรอ ผมถามแค่นั้นแหละ คุณจะดับอุปทานที่มันจะไปต่อเนี่ย นะดับอุปทานที่มันต้องสร้างบารมี ทุกภพทุกชาติ นะฮะโอเค คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ ให้เป็นวิทยาทานนะฮะ ผมไม่มีอะไรทุกวันนี้ผมก็มีแต่ด่าเพราะผมพูดไปหมดแล้วคนมันก๊อปผมไปหมดแล้ว จนแยกแยะไม่ออกแล้วว่าใครจริงใครปลอมผมปั้นคนมาหลายคนแล้ว ทุกคนก็ทำให้ผมผิดหวังเสียใจหมดเลย เออเสียใจกับมนุษย์ขี้เหม็นพวกนี้ ถามว่าผมทุกข์กับพวกเขาไหมไม่ทุกข์ เพราะผมไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น เออ คนพวกนี้ได้ประโยชน์จากผมไปทั้งนั้นแหละแต่ไม่เคยเขาไม่เคยเห็นประโยชน์ เขาคิดว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำพวกเนี้ย อืม แต่สิ่งที่ผมช่วยเหลือเขาทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พวกนี้มันไม่เคยนึกถึงหรอก ก็เหมือนพ่อแม่คลอดมันมันบอกว่ามันโตเองอะไรฮะ <laughs> โอเค จบแค่นี้ครับ สาธุครับ สวัสดีครับ